เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมถึงวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีโอกาสได้เดินทางในประเทศ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนิดนึงนะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางหลายๆคนกำลังคิดอยากจะเดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังคิดเรื่องการทำบุญนะคะ อยากจะทำบุญหลายๆคนกำลังคิดอยากจะไปบวชชีพราหมณ์หรือไปจำศีลไปทำสมาธินะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหาสุขภาพช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดเยอะมีเรื่องกังวลนะคะ มีเรื่องกังวลมีเรื่องไม่สบายใจหลับหลับตื่นตื่นพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ คุณมีโอกาสได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ในช่วงนี้รู้สึกอึดอัดไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวระวังสายตาคอบ่าไหล่นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาอะไรหลายๆอย่าง หลายๆคนมีเรื่องกังวลใจมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องให้ไม่สบายใจหลายๆคนรอเงินนะคะ จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ ระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ดวงความรักนะคะของคนมีของคนโสดนะคะของคนโสดช่วงนี้คุณยังอยากจะเป็นอิสระนะคะ ยังไม่อยากมีอะไรผูกมัด มีคนมาสนใจมีคนมาจีบนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ แต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจกับใครนะคะ ช่วงนี้นะคะกำลังแบบว่ายังอยากเป็นอิสระอยู่นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางพากันไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวกันนะคะ ไปไปเที่ยวนะคะ ทะเลแม่น้ำนะคะ ในช่วงนี้นะคะดวงการงานนะคะ การงานคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำงาน ถ้าใครไปทำงานเดินทางไกลนะคะ ในการทำงาน ระวังในเรื่องของการขับรถอย่าขับรถเร็วนะคะ ใจร้อนนะคะ ระวังเกิดอุบัติเหตุนะคะ การเงินช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ ใครที่รอเงินจะมีโอกาสได้เงิน จะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงิน ถ้าคุณมีปัญหาติดขัดนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ระวังการนอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะไมเกรนหลับหลับตื่นตื่นสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนะคะ ช่วงนี้กรดไหลย้อนกระเพาะอาหารนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ดวงโชคลาภของคุณนะคะ ดวงโชคลาภของคุณได้มาจาก นะคะทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณนะคะ คือสีเขียวนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีแดง ให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะเลขหน้าไพ่ของคุณหนึ่งสองแปดนะคะหนึ่งสองแปด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎค่ะ